กุ้งมันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วค่อยๆใสขึ้น มันจะได้กุ้งที่มีความแบบกรอบฟูอยู่ ชาบู ชาบู มันยังไม่แห้ง มันยังฉ่ำ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับเชฟทักนะครับในรายการไร้สาระ รายการที่เล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ทางอาหารและทริคการทำอาหารที่ไม่ไร้สาระนั่นเองครับวันนี้นะครับผมจะมาชวนทำชาบูชาบูที่บ้านกันนะครับผมหลายคนมีปัญหาเวลาเพื่อนทำชาบูกินกันที่บ้านนะครับลวกหมูเดี๋ยวก็แห้งบ้างเหนียวบ้างกุ้งนะครับหลายคนเจอปัญหาเดียวกันลวกแล้วกุ้งหดแล้วก็แห้งเนื้อกันด้างเหนียวคล้ายหนังติ๊กเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเผยเคล็ดลับเทคนิคต่างๆนะครับที่ทำให้การลวกกุ้งที่บ้านเนี่ยครับนุ่มฟูกรอบส่วนเนื้อหมูนะครับวิธีการลวกหมูสไลด์ที่ถูกต้องนะครับยังคงทั้งความหวานอร่อยนุ่มและปลอดภัยครับผมเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับผมหมูสามชั้นกุ้งเบกกิ้งโซดาน้ำแข็งที่ผสมน้ำไว้เล็กน้อยน้ำซุปวันนี้ผมใช้กุ้งขาวเกษตรนะครับเพราะเป็นกุ้งที่หาได้ทั่วประเทศเลยหาซื้อง่ายสุดราคาย่อมเยาสุดแล้วเนื้อเนี่ยครับไม่ได้เหนียวจนเกินไปนะครับเครื่องที่จะใช้หมักก็จะมีเบกกิ้งโซดาเนี่ยคือวัตถุดิบลับนะครับในการหมักทำให้กุ้งมันมีความนุ่มฟูนะครับน้ำแข็งที่ผสมน้ำไว้เล็กน้อยเพื่อละลายเบกกิ้งโซดาให้เข้าไปในเนื้อกุ้งนั่นเองหมูสามชั้นนะครับให้เลือกชิ้นที่มีชั้นไขมันกับเนื้อสลับกันทีๆหน่อยเพราะบางทีเขาเขียนว่าหมูสามชั้นหมูสามชั้นปลอมอ่ะคือมันไม่ใช่ส่วนท้องจริงๆมันเป็นส่วนอื่นนะครับเช่นสะโพกอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นไขมันกับเนื้ออย่างนี้มันจะกลายเป็นแค่หมูสองชั้นนะครับเขาเรียกว่าหมูสามชั้นแบบนั้นไม่อร่อยต้องซื้อลักษณะนี้เนื้อสลับมันสลับเนื้อแล้วส่วนเนื้อก็จะมีไขมันแทรกคล้ายๆลายหินอ่อนจะทำให้ได้หมูสามชั้นที่มีความละมุนนุ่มนะครับนี่คือเทคนิคแต่ถ้าเราอยากซื้อมาสไลด์เองให้พยายามเลือกแผ่นท้องที่มีหัวนมหมูครับบ่งชี้ว่าส่วนนี้พื้นท้องหมูจริงๆอันนี้ก็เป็นเทคนิคการเลือกหมูสามชั้นนะครับสุดท้ายก็คือน้ำซุปน้ำซุปอะไรก็ได้ครับน้ำซุปหมูน้ำซุปไก่น้ำซุปผักใช้ได้หมดเลยนะครับในการลวกชาบูชาบูเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันได้เลยนะครับเรามาแกะกุ้งกันก่อนดีกว่านะครับผมจะสอนเทคนิคแกะกุ้งนะครับกุ้งมาทั้งตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับเอาหัวออกก่อนใช้มือเราเนี่ยนะครับดึงหัวออกก่อนด้านบนปุ๊บ จับคางกุ้งนะครับแล้วสะกิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ใช้มีด ตัดออกมันก็จะหลุดออกมาทั้งหัวแกะ เปลือกกุ้งนะครับเดี๋ยวเราจะแกะยังไงให้ได้กุ้งสวยๆนะครับเราจะคงหางกุ้งไว้นะครับจับหางกุ้งตรงนี้ไว้แล้วข้อที่ห้า ดึงออกปุ๊บข้อที่หกคือหางเราจับไว้นะมือซ้ายจับ แล้วมือขวาเราดึงข้อที่ห้าทิ้งปุ๊บก็จะได้กุ้งที่มีหางติดไว้เมื่อเราแกะกุ้งเสร็จแล้วอย่าลืมเอาขี้กุ้งออกหลายคนเขาจะผ่าทั้งหลังความจริงไม่จำเป็นถ้าผ่าทั้งหลังกุ้งก็จะคายน้ำออกแล้วก็แห้งไวมากระหว่างข้อที่สี่กับข้อที่สาม เอามีดคมๆบ้างออกไปแค่นี้นิ้วเราเนี่ยครับ ดึงขี้กุ้งออกมาเห็นขี้กุ้งไหม เห็นไหมครับมันจะดึงออกหมดเลยเห็นปะดึงออกมาเป็นเส้นเลย โดยที่ไม่ต้องผ่าทั้งหลังเห็นไหมครับก็จะออกมาทางเส้นก็จะได้เห็นไหมครับกุ้งที่ติดหางเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีขี้กุ้งครับเรียบร้อยพร้อมหมัก ใส่ลงไปในชามเดี๋ยวเรามาหมักกุ้งกันนะครับผมตัวที่จะใช้คือเบกกิ้งโซดาคือตัวที่จะทำให้โปรตีนของกุ้งอ่ะไม่หดแล้วก็คงความกรอบเด้งอยู่ตอนหมักต้องเย็นจัดถ้ากุ้งไม่เย็นจัดเราสามารถ ใช้น้ำแข็งผสมน้ำเพื่อเป็นตัวทำละลายให้เบกกิ้งโซดาเนี่ยครับมันเข้าไปในเนื้อกุ้งได้เร็วมากขึ้นนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับ นิดเดียวพอ เบกกิ้งโซดานะครับถ้าใส่เยอะเฟื่อนทันทีสามร้อยกรัมใส่เบกกิ้งโซดาประมาณแค่หนึ่งส่วนแปดช้อนชาพอนะครับ คลุกเคล้าให้เบกกิ้งโซดา กับ น้ำผสมน้ำแข็งเนี่ยครับละลายเข้าหากันแล้วก็คลุก ให้ผสมกับตัวเนื้อกุ้งอย่างน้อยห้านาทีเพื่อเป็นการเร่งให้เบกกิ้งโซดาเนี่ยครับมันเข้าไปในตัวกล้ามเนื้อของตัวกุ้งนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แบบนี้สิบห้านาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาลวกกุ้งกันนะครับผม ผ่านมาแล้วสิบห้านาทีนะครับสำหรับการหมักกุ้งนะครับย้ายกุ้งมาไว้อีกชามหนึ่งนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับมันจะมีน้ำหมักอยู่ เอาน้ำออกให้หมดนะครับแล้วก็ย้ายมาเลย เนี่ยนะครับอันนี้คือเนื้อกุ้งที่ผ่านการหมักเรียบร้อยนะครับมันจะมีความฉ่ำน้ำมากขึ้นตัวมันจะขยายขึ้นอีกนิดนึงนะเพราะมันดูดน้ำเข้าไปเดี๋ยวเรามาลองทำชาบูชาบูกันเลยนะครับผมตอนนี้หมูกับกุ้งเราพร้อมแล้วอันนี้เป็นน้ำซุปนะครับน้ำซุปอะไรก็ได้น้ำซุปไก่น้ำซุปหมูเปิดไฟแรงสุดเลย กุ้งด้วยความที่มันหนานะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ องศาน้ำไม่เดือดลงไปแล้วทิ้งไว้ประมาณสี่สิบวินาทีลงไปเลย แล้วรอ เห็นไหมครับกุ้งมันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วค่อยๆ ใสขึ้นมันจะไม่หดตัวทีเดียวเหมือนในน้ำเดือดมันจะได้กุ้งที่มีความแบบกรอบฟูอยู่ โอเค สี่สิบวินาทีแล้วนะครับกะกะดู นะครับกุ้งยังมีความเด้งอยู่ ถ้ากุ้งที่สุกเกินไปมันจะหดจนเป็นแบบกลมๆเลยนะครับอันนี้มันยังเป็นเลขหกอยู่ซึ่งถือว่าดีและมีความใสนิดๆนะครับ มาชิม กุ้งเนื้อหวานมาก ความหวานยังติดลิ้นอยู่เลยเดี๋ยวเรามาลองลวกหมูนะถ้าอยากได้หมูที่นุ่มชุ่มฉ่ำน้ำอันนี้ครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาคือมีไอน้ำขึ้นมาแต่ไม่เดือดแต่ถ้าไม่มีไอน้ำขึ้นมาเลยมันอาจจะลงมา ห้าสิบหกสิบ เสี่ยงเกินไปนะครับโรคหูดับมันระบาดนะครับแล้วก็ในหมูมันมีพยาธิตัวหนึ่งควรทำให้หมูสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำซุปของเรานะครับเดือดแล้วเห็นไหมครับเดือดปุดๆๆถ้าลงหมูตอนนี้หมูแห้งเราไม่นุ่มเลยหดทำให้โปรตีนหดแล้วคายน้ำออกพอเดือดแบบนี้เบาไฟลง เป็นไฟต่ำสุดอ่าน้ำเริ่มนิ่งแล้ว แบบนี้คืออุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการลวกหมูนะครับมันจะมีจุดบอดคือจุดที่เนื้อหมูเนี่ยมันโดนตะเกียบทับไว้ตัวนี้เป็นตัวที่อันตรายที่สุดเพราะมันจะไม่โดนความร้อนเพราะฉะนั้นเทคนิคคือเมื่อคีบขึ้นมาแล้วนะครับเอาหมูสามชั้นลงไปแกว่งในน้ำนะครับแล้วพูดว่า ชาบูชาบูชาบูประมาณสี่รอบมันจะได้เนื้อเนื้อหมูที่กำลังติดชมพูนิดๆซึ่งมันจะประมาณห้าวินาทีนะครับลองดูนะชาบู ชาบู ชาบู ชาบูเห็นไหมคะ สี่ครั้งตัวที่ตะเกียบจับอยู่มันจะยังดิบใช่ไหมครับ ให้เราเปลี่ยนด้าน แล้วไปจับด้านใหม่ ให้ด้านนี้ มันลงไปต่อ สัก สองสาม วิแล้วขึ้นอันนี้คือเนื้อหมูที่ไม่สุกเกินไปแล้วฉ่ำมันจะยังแบบชมพูนิดๆที่เราต้องทำแค่นี้คือเราฆ่าเชื้อแค่พยาธิขอให้ลงต่ออีกประมาณห้าวินาทีเพื่อให้ชัวร์ว่าเชื้อแบคทีเรียหูดับหรือว่าไอตัว Streptococcus suis เนี่ยมันตายแน่นอนนะครับก็ขอลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้ชัวร์ๆนะครับแล้วก็กิน อันนี้ขอชิมก่อน มันยังไม่แห้งมันยังฉ่ำนะครับแต่เท่าที่ชิมนะครับทั้งหมูชาบูทั้งกุ้งเหมือนขาดอะไรไปอย่างนึงอ่ะมันมีแต่โปรตีนนะมันเหมือนขาดความคาร์โบไฮเดรตผมเลยคิดว่าหมูชาบูกับกุ้งน่าจะเข้ากันได้ดีกับพนมรุ้งข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพนมรุ้งข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวหอมมะลิแท้จากจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญและยโสธรซึ่งถือเป็นพื้นที่ผลิตข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยข้าวสารจะขาวนวลเรียวยาวสม่ำเสมอกันเมื่อหุงสุกแล้วมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ตามธรรมชาติคล้ายกลิ่นใบเตยรสสัมผัสนุ่มเหนียว ไม่ว่าจะเสิร์ฟร้อนหรือทิ้งไว้จนเย็นแล้วนำมาอุ่นใหม่เหมาะสำหรับรับประทานเป็นข้าวสวยกับสำรับกับข้าวแสนอร่อยเพื่อให้ได้รสชาติของข้าวหอมมะลิแท้ๆเหมาะกับเมนูชาบูชาบูของผมมากเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกับกุ้งกันบ้างนะครับกุ้งนะประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่งนาทีนะครับในน้ำแบบเกือบเดือด มีกุ้งเราหมักเรียบร้อยแล้ว เนี่ยสูตรนี้ง่ายๆเบกกิ้งโซดากับน้ำแข็ง โอเคครบละสี่สิบวิ เด้งกรอบตั้งแต่ดิบขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวมาชิมกับข้าวกันดีกว่าพอนสึนิดนึง สองตัวเลย เข้ากันมาก texture ของกุ้งนะครับที่มีความกรอบกับฟูนิดๆมันตัดกันได้ดีมากกับข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีความนุ่มเหนียวและหอมกลิ่นใบเตยนิดๆนะครับเป็นกลิ่นของ after taste นิดๆนะครับหมูนะ ลงไปเลยครับชาบูสี่รอบ ชาบู สอง สาม สี่แกว่งไปแกว่งมาแล้วยกขึ้นแล้วอีกสองรอบเพื่อให้ตรงที่มันโดนตะเกียบมันขึ้นแล้วก็ลงไปแช่อีกห้าวิรวมแล้วประมาณสิบห้าวินาทีนะครับสำหรับหมูน้ำแปดสิบองศานะครับเกือบเดือด เราขึ้นเลย จิ้มพอนสึ เก็บข้าวนะครับ เมื่อกินหมูชาบูกับข้าวนะครับมีความเข้ากันมากนะครับหมูชาบูที่มีความฉ่ำๆนิดๆนะครับไขมันมันจะละลายแล้วก็รสเปรี้ยวของพอนสึมันจะตัดกับความมันของหมูสามชั้นได้ดีมากๆเลยและที่สำคัญคือข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีความนุ่มเหนียวข้าวยังไม่แฉะนุ่มเหนียวเหมือนเดิมนะครับผมอร่อยมากครับเป็นไงบ้างครับทริคสำหรับการลวกหมูชาบูและกุ้งชาบูในวันนี้สุดยอดเลยใช่ไหมครับอย่าลืมนะครับผมพูดสรุปแบบเร็วๆนะครับหมูเลือกมาให้ดีไม่ต้องหมักอะไร สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีในน้ำที่ไม่ต้องเดือดนะครับแต่ช่วงนี้อย่าลืมกินหมูสุกนิดนึงก่อนนะครับมีเชื้อหูดับระบาดส่วนกุ้ง หมักเบกกิ้งโซดากับน้ำแข็งเพื่อความฟูทิ้งไว้ สิบห้า นาทีก่อนเอามาลวกนะครับลวกประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง นาทีจะได้กุ้งที่ยังคงความหวานแล้วก็กรอบเด้งกินคู่กับข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ากันมากๆเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดทริคการทำอาหารดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Page พนมรุ้ง Rice ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับเมนูนี้นะครับชาบูชาบูนะครับถ้าสนใจสามารถทดลองทำกันได้เองที่บ้านง่ายๆเลยครับวัตถุดิบน้อยมากนะครับสำหรับ episode นี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกัน episode หน้านะครับสวัสดีครับ